สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็ได้สินค้าตัวนี้มานะครับ ก็เป็นกล้องวงจรปิด แบบใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องต่อไฟบ้านนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจนะครับ ราคาประมาณพันแปด ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ผมซื้อเมมให้ซื้อเมมมาด้วยนะครับ เมมอยู่ที่สามสิบสอง กิกนะครับผม ในกล่องก็จะมี แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ตัววงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิด นะครับ แล้วก็ตัวขา ขาของโซลาร์เซลล์นะครับผม มีอะไรอีกไหมหมดนะครับ มาดูที่ ตัว อันไหนดี อันนี้เป็นเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กมาดูที่โซลาร์เซลล์นะครับ อย่างดีครับ มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น Type C นะครับ Type C นะครับ ใช้ในการมีหน้าที่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวของกล้องนะครับ มาดู กล้องเขาก็จะมีสกรูมาให้ ลูกฟุกมาให้นะครับสี่ตัว นะครับ ทั้งสองอันนะครับ ก็ใช้ในการติดตัวนี้นะครับ ติดยึดกับผนัง นะครับ และเขาก็มีคู่มือมาให้นะครับ ตัวนี้เป็น v สาม แปดศูนย์ Pro นะครับ ก็คือสามารถ search ใน Google YouTube ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราไป search นะครับ จากตัวนี้ ยี่ห้อ อะไรเนี่ย โฟ FOFU นะครับ มันอาจจะไม่เจอนะครับ แต่ถ้าเรา search ตัวนี้จะเจอนะครับ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันแอปของเขานะครับ เราก็โหลดมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่ถือว่าหนักเท่าไหร่นะครับ อ่าจะมีตัวกล้อง มันจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี อันนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าตัว ไอ อาร์ หรือเปล่า ที่ว่าตอนกลางกลางวันกลางคืนนะครับ ตัวนี้รับแสงว่า ในโหมดไหนนะครับ ตัวนี้ เอาตัวนี้แยกออกจากกันไม่ได้นะครับตัวนี้จะติดอันนี้ คิว อาร์ code สำหรับ add กล้องเข้าไปนะครับ ด้านหลัง แบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ในนี้นะครับนี่จะอยู่ในกล่องสีขาวๆเนี่ย อันนี้นะครับ อ่ามาดู ตัวนี้ครับรูชาร์จ เราสามารถเปิดสองจุกได้ <laughs> เปิดยากนี่ฮะ Type C นะครับ ก็เอาของโซลาร์เซลล์เสียบเข้าไปนะครับ ส่วน ยางอีกชั้นหนึ่ง อ่ามันเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ โยกไปทางซ้ายนะครับโยกไปทางขวา เนี่ยกล้องตั้งอยู่อย่างนี้ครับ โยกไป ไฟเริ่มขึ้น
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส สอง บี
นะครับ มันก็จะเป็นเสียงผู้หญิงขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะทำการนะครับ ก่อนที่ทำการเชื่อมนะครับ เราทำการ ติดตั้ง อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นยางนะครับ ติดตั้งเมมเข้าไปก่อน นะครับ แกะเข้ามา จะเป็นแบบใส่เมมนะครับ ไม่ใส่ซิม ใส่ซิมไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย นะครับ อันนี้นะครับก็คือเราจะใส่ memory เข้าไปนะครับ สังเกตว่า สังเกตนะครับเดี๋ยว สังเกตว่าจะเป็น แผงวงจรข้างล่าง แผงวงจรข้างล่างก็คือเอาแผ่นทองแดงทาบเข้าไปในนี้นะครับ อันนี้คือกด reset ในการใช้งานทุกครั้งนะครับ ติดตั้งครั้งแรกให้กดตัวนี้ครับนี่ ตัวสีดำๆนี้กดค้างไว้เพื่อ reset นะครับ จะใช้งาน เดี๋ยวผม เอาเมมเข้าไปก่อนนะครับจะฉีดเมมก่อน อาจจะไม่สะดวกนะครับ ใช้มือเดียวในการ ทำเปลี่ยนมือกัน โอเค อ่ามันจะได้เมมมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมฮะสามสิบสองนะครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใส่เห็นไหมฮะ แผ่นทองแดงต้องติดกับแผ่นวงจรหลักตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย มันจะดังคลิกฮะ ระวังมันหลุดเข้าไปในกล้องนะครับนี่โอเค แล้วก็ใช้เล็บครับดันเข้าไป โอเค ดันมันจะมันจะล็อกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ปิดเข้าไปครับ ก็ปิดก่อนนะครับ หรือจะ reset ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ทำการเปิด
กรุณาใช้กล้องสแกนเส้นทางการเชื่อมต่อรหัส สอง บี
ก่อนที่จะทำการติดตั้งนะครับ เราควรนำไปชาร์จให้มันเต็มก่อนให้ไฟเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธีการ connect กับมือถือนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีซิมครับ เป็นรุ่นที่ต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ ต่อ Wi-Fi บ้านในกรณีที่สายไม่ถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับผม